เพื่อนๆคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าดีจริงเหรอคะ งั้นเราไปดูกันเลย
มาดูกันว่าบุหรี่ไฟฟ้ามีอะไร ในบุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษที่อันตรายต่อร่างกายอยู่หลายชนิด ตัวอย่างเช่น นิโคตินในบุหรี่ไฟฟ้าทำลายสมอง ทำให้เซลล์สมองอักเสบ ยิ่งในคนอายุต่ำกว่า 25 ปี ยิ่งมีผลกระทบต่อพัฒนาการสมอง ฟอร์มาลดีไฮด์เป็นตัวทำลายเยื่อบุทางเดินหายใจ และเซลล์เยื่อบุทั่วร่างกาย หากได้รับต่อเนื่องทำให้เสี่ยงต่อการเกิดมะเร็ง โพรไพลีนไกลคอลที่มีอยู่ในควันบุหรี่ สารตัวนี้จะทำลายของเหลวบนผิวดวงตา อาจทำให้จอประสาทตาเสื่อมได้ กลีเซอรีนจะแทรกซึมเข้าสู่กระแสเลือด จะทำให้เกิดอาการวิงเวียนและคลื่นไส้ และสารหนูที่มีอยู่ในบุหรี่ไฟฟ้า หากได้รับปริมาณมากจะส่งผลต่อการแข็งตัวของเลือด ซึ่งเสี่ยงทำให้เกิดภาวะเลือดไหลไม่หยุด ทุกคนคงเห็นแล้วว่าในบุหรี่ไฟฟ้า แม้จะหอมๆน่าสูบแต่ก็มีความอันตรายแอบแฝงอยู่ บุหรี่ไฟฟ้ามีสารพิษ เสพติดอันตราย เลิกบุหรี่โทรฟรี 1600
โทษของบุหรี่ไฟฟ้ามีดังนี้นะคะ
1. ในระบบทางเดินอาหารอาจจะทำให้เกิดแผลในกระเพาะ อาหารไม่ย่อย และโรคมะเร็งค่ะ
2. ในระบบกล้ามเนื้อ การเสื่อมของกระดูกสันหลัง อาการปวดข้อ และการสั่นของร่างกายค่ะ
3. ระบบหัวใจและหลอดเลือด เกิดภาวะหลอดเลือดแข็ง หัวใจเต้นเร็ว และหัวใจเต้นผิดจังหวะค่ะ
4. ในระบบหายใจ หายใจถี่ หลอดลมหดเกร็ง และโรคมะเร็งค่ะ
5. ในระบบประสาทส่วนกลาง ทำให้เกิดอาการเวียนหัว วิงเวียน ปวดหัว และส่งผลต่อการไหลเวียนของเลือดค่ะ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ เพื่อนๆคิดว่าบุหรี่ไฟฟ้าดีจริงหรือเปล่า งั้นพวกเราขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย